ดีจ้าเซียนหนองคาย
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดอยู่ดีสำบายติ
สำบายนอนน้องก็ตื่น
เอ้ามื้อนี้ว่างบ่จ้ะบ่เฮ็ดงานซั่นบ่
มันบ่ได้ต่อเด้อยู่กลางคืนอย่างเดียว
อืม โอ้จ้าสิมาตามตัวเลขตัว เอฟ ซี ขอเลขล่างอย่างเดียวมาเนาะ
เสาร์ว่า
อืม
โอเซ่เขาสั่นแบบไปเข้าไปบ้านนอนสับหลับปิดปั๊บ
ค่ะเสียดายเนาะให้วิ่งตัวเดียวหนึ่งล่างมันไปขึ้นบนสี่หนึ่งเนาะ
จังว่ามันก็จะเป็นแนวนั้นเป็นไปทั่วทีปทั่วแดน
ระวังเด้อเซียนถ้ามันโดดขึ้นบนแล้ว งวดหน้านี่ละ มันเคยเด้
จังว่าอยู่
ถ้าแม่นว่าจับคู่กับตัวบนไว้นำเด้องวดหน้านี่เป็นสีเขียวๆ
จังว่าก็ซื้อควบบนควบล่างนั่นมันล่ะ
งวดนี้เนาะเพราะว่ามันขึ้นบนละแม่หนึ่งวังหันมันขึ้นบนจำได้บ่งวดนั้นก็ขึ้นบนแล้วก็ออกเก้าสามตรงๆเลยงวดต่อมาน่ะ
แม่น
จ้าของเก่าอีกแล้วมาของเก่าเลย
งวดนี้
อืม
งวดนี้มันได้ บ่หลายหางเลยบ่ฮอดสามหางเลย
แน่ มาบอกเป็นตาดีใจแท้
ได้สองหาง
อืมเอาเอาไปตามต่อในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมจ้า
เลขล่างอย่างเดียว
จ้า
มันได้ตัวประกบมันได้มันเป็นเลขเบิ้ล
อืมค่ะ
มันก็เลยได้ ว่าจังสิจับไปจังไดมันก็จับได้แค่สองหาง
จ้าตัวประกบมีตัวใดนะจ๊ะ
เอาเลขอันเด่นกันเลขวิ่งก่อน
จ้าเลขวิ่งจ้า
ได้สองตัวเดียว
อืม ได้สองตัวเดียวโคโล
เลขขี้ห้าเองวะ
เนี่ยคือว่าขี่ให้
โอ้มันขี้ห้าตัวเบิ่ง แต่เบิ่งจับคู่เพียง
จ้า
เอาตัวประกบไปนี่เขียนไว้
เอา จ้า ค่ะ
มันได้ศูนย์
หืม มีศูนย์
ศูนย์ ศูนย์สองตัว
หวี จ้า
ศูนย์ศูนย์สอง
แน่ เอาละเด้อบาทนี้เด้อ
ตอนนี้ก็ไปจับใส่คู่ก็เป็นสองสอง
สองสอง
ศูนย์สองเท่านั้นเท่านั้นตัว
โอ้ย เซียน
ที่ไปจับอยู่บ่ที่ไปจับอยู่บ่ศูนย์ศูนย์น่ะ
เลขงวดนี้มาขี่หายกันแต่บาทนี้
บ่จักมันมาจากไหนบ่
อุ้ยเฮ็ดจังใดบาทนี้ มันคือหมาหลักนี่เนาะเนาะเนาะ
จังหวะ ตามสูตรแล้วมันก็มาออกมาสิเด้
อือ จ้าก็คือเฮ็ดตามสูตร
เดี๋ยว คือจะเอาอันอันพวกนี้ไปใส่ตัวอื่นก็แล้วแต่
จ้าแต่ว่าก็ให้สองมาตัวเดียวนั่นล่ะคือวิ่งสองตัวเดียวโคโลเนาะ
ครับ
จ้าตัวประกบกะมีศูนย์กับศูนย์แล้วก็สองแม่นบ่
กับศูนย์สองเท่านั้นตัว
สมพรเซียนว่าเลขขี้ห้าอย่าเบะปากใส่เด้อพะนะ อืม แต่ว่าเลขก็บ่แน่เด้อทุกอย่างเนาะเลขขี้ฮ้ายก็ออกมาให้เห็นแล้วเด้
จังหวะ
สองสอง
ศูนย์มันมาแห้งสาวบ้านนา
จ้า
ศูนย์มาแห้งแห้งงวดนี้จักสิเป็นจังได
ศูนย์มาแฮง
ทั้งบนทั้งล่างเลยเล่นจังไดก็เล่นมันติดศูนย์
จั่งใดก็ได้เงินแม่นบ่จ้า
แม่น
อืม แต่ว่าเลขศูนย์สองสองศูนย์งวดว่างหันโอ้ยหมู่ฝันว่าอั่นปู่มาบอกปู่ศิลามาบอกศูนย์สองสองศูนย์ใส่ว่าซั่นก็โตนี้เลยเด้มันสิมาออกงวดนี้นี่
ทั้ง
แต่ว่าเลขก็ขี้ฮ้ายคือว่าแต่ว่าก็ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ในเด้อเนาะ
ก็ซื้อว่าเห็นแล้วเอาก็ติดไว้เห็นละ
จ้าเพราะว่าเลข
บ่มักก็
จ้าเลขมันมีแค่นี้เนาะแต่ว่างวดนี้อยากให้ต่อยบนไว้นำเด้ในใจสาบานาน่ะ
แม่นอยู่
ค่ะ เพราะว่ามันคือจังหวัดก่อนพุ่นหนึ่งขึ้นข้างบนแล้ววังเนี่ยวังหันเนี่ย มันสิออกตรงๆเลย คืองวดนั้นก็ออกเก้าสามตรงๆจำได้เลย
ขนาด
อืม
ขนาดว่าหนึ่งหนึ่งกี่หายบางอย่างมันยังมาอยู่เด้อย่าว่าประมาทมันเด้
แม่นมันปัดไปขึ้นเทิงเนาะ
ขึ้นเทิงมันยังมาอยู่เด้
อืม จ้าโอ้ยสองสองกับศูนย์
แต่ว่ามันบ่ได้ลงดังมันบ่ได้ลงดังซื่อๆ
จ้า อืม แต่ว่าเอาเลข
แต่ลองเบิ่ง
เลขงวดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อเพราะว่ามันมันมันผ่านมาสองงวดแล้วเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ
ก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดแปดเก้าเนาะงวดแปดเก้าตัวนั้นตรงๆเลยงวดสองหนึ่งก็พลาด มางวดนี้อีกนี่ งวดหน้านี่ย่านมันขึ้นบนซั่นเด้ก็ว่าเนี่ยเนาะ
ครับ
จากที่เขาจับสถิติจับเบิ่งลิงเบิ่งไลแล้วนะก็ว่าเนี่ย อืม อันเซียนมักบ่ล่ะสองสองกับศูนย์สองนี่
ก็สิซื้อไว้อยู่
ต่อยฉลากกินแบ่งไว้ในเด้อบ่แน่ดอก
ก็ก็เห็นอันบางคนสิว่าแต่เซียนหนองคายปืนก็จับอยู่เด้
จ้า
มันก็เจ้าจับอยู่เอ้ามันมันสิมาก็จังวะมันก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอก
อืม ศูนย์สองสองศูนย์นี่
แม่น
จ้าหรือว่าผู้ใดได้เลขล่างแม่นๆเนาะมาประกบใส่เลขสองนี่เนาะกับเลขศูนย์นี่เพราะว่าศูนย์มันมาแฮงเนาะเซียน
ครับครับครับ ครับศูนย์มาแฮง
สองกับศูนย์นี่สองกับศูนย์นี่ประกบโลดนี่ เพราะว่าทางเซียนนี่ว่าสองมาแฮง
ครับสองมาแฮง
ย่านอยู่นี่ อืม ค่ะ เอาสมการรอคอยเนาะให้ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ แต่ก็สิรบกวนโค้งสุดท้ายคือเก่าเด้บัดนี้
<laughs> หาฝันเด้
แม่นค่ะฝันหรือว่าจั่งใดค่ะแม่นย้าน เอฟ ซี เพิ่นลืมจังซี้แหมจ้ะเฮาก็เว้าให้เพิ่นแหน่ค่ะเพิ่นว่าอู้ลงคลิปโดนหลายลืมจังซี้แหมจ้ะเซียน
ครับครับก็ได้
อืมก็สิ โทรอั่นรบกวนคือเก่าเนาะจั่งใดก็ได้
ครับ
กะบ่แน่ล่ะค่ะแม่นเอ่อเดือนนี้ใส่เดือนวันเกิดค่ะแม่นว่าโชคว่าหมานนี่เซียน
โอ้ยมันมันตอนถ้าไอ้ต้นเดือนมันบ่ถูกบ่มันสิถูกอัน
เอาบ่แน่เด้นี่
มื้อมันเกิดบ่บ่แน่บ่
ค่ามันออกกลางเดือนนี่เกิดวันที่สองแม่นบ่เอาเลขศูนย์ใส่ศูนย์สองนั่นแม่นบ่ล่ะตรงๆเลยเด้บัดนี้อือ
แม่น แม่น
บ่แน่ค่ะ
คือคิดคือคิดพ้อว่า
จ้า นั่นเห็นบ่บ่แน่เด้เซียนทุกอย่างแล้วมันก็เนาะค่ะแม่นว่าเพิ่นว่าโอ้คนซื้อหลายลองอ่าเพียกไปจักหน่อยก็นะเพิ่นก็ย้านจังซี่นะไปจังซั่นน่ะเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งเนาะค่ะ
อายุอายุก็คันสิเอาไปใส่ก็ไปใส่เลขห้าเท่านั้นแหล้ว
อืมแม่นอยู่เนาะจังซั่นล่ะ
เอาศูนย์ไปใส่
จ้าเอา
ก็คือ
เอาก็เว้ามาก็คือล่ะมันเพราะว่ามันเอ่อศูนย์สองสองศูนย์ซ้ำตัวเดียวเนาะเลขเนาะสองสองเป็นจั่งซั้นแม่นบ่ล่ะจ้า
แม่นอยู่
ซ้ำเม็ดเดียวนั่นล่ะเพราะว่ามันเลขเบิ้ลเบิ้ลก็มายากปีนี้เบิ้ลทันได้มาเลย
จักสิไปเว้าจั่งใดเว้ามันก็ได้ส่ำนั้นน่ะไปนำสูตร
จ้า ค่ะเอาบ่เป็นหยังค่ะซั่นเนาะรอโค้งสุดท้ายอีก
เบิดวิชาแล้วเบิดเบิดวิชาแล้ว
เบิดวิชาแล้วเอาก็สุดสุดยอดแล้วล่ะค่ะกับเลขล่างผู้ใดมักเรียนก็เรียนรูดเอาโลดเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าเอารอโค้งสุดท้ายเด้อจังใดก็สิรบกวนคือเก่าโค้งสุดท้ายมอๆลือมื้อเลขออกสาวนาสิทักไปเด้อจ้า
ครับครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆค่ะเซียนสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆหวัดดีจ้าค่ะ
ครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง